นางเฉลียว เสาธงน้อย นางเฉลียว เสาธงน้อย แหมขอบพระคุณครับสุดยอด ขอบพระคุณอย่างสูงเอาดักแสดง มาไหมครับ เดี๋ยวไปแล้วนะ โอเคผ่านผ่าน อ่านะเลขานุการประเทืองกันคอยครับเชิญครับตู้เย็น หกจุดสี่ คิว เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ ไม่ใช่ คณะพร คณะพรจันทอง คณะพรจันทอง หนึ่ง คณะพรจันทองสอง คณะพรจันทองสามมีไหมครับ คณะพรจันทองสี่ ห้า หก คณะพรคณะพรคณะพรนะครับเจ็ด ใช่ไหมใช่ไหมลูกโบกมือเลยโบกมือหน่อยอ้าวโบกมือใหญ่ๆโอเคไม่ต้องนิ่งไม่ต้องนิ่งให้รู้ว่าได้เยอะมาเรื่อยๆลูกอย่าพากลางมา รองหน้าผมยอมครับรองนายกครับเชิญครับ ตู้เย็น หกจุดสี่ คิว สายนะสายนาที อยู่ดี สายนาที อยู่ดีครับ มายังเอ่ย ไหนครับ โอเคโอเคยกมือไว้อ๋อโอเคครับดีใจด้วย ต่อไปครับโชคเทวาฟางกุ้งครับ โชคเทวามาเปล่า นสนิตยาอัมพันสกุณีนสนิตยาอัมพันสกุณี หนึ่ง สอง ช่วยดูเลยครับ อ้าวมาแล้วมาแล้วโอเคโอเคโอเคครับมาแล้วอ้าวบอกมือนี่หน่อยเป็นสัญญาณโอเคนะครับ รองรัฐานุภาลานครับ เครื่องซักผ้าขนาดแปดกิโลกรัม หกพัน บาทครับ โอ้โห ไอคนนี้ บุญกุศลแยะนะ นุจรินเกตขวง หนึ่ง นุจรินเกตขวงสอง นุจรินเกตขวงสามโอเคโอเค เจ้าอ้วนเองต่อไปครับลำดับที่สิบแปด ใกล้แล้วใกล้แล้ว ผู้ใหญ่ไพศาลลักษณะเรียนเชิญครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด ตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่เรียนเชิญครับ